คลิปนี้นะคะเราก็ตามมาให้กำลังใจพี่ฟรีนนะกันที่ Emsphere ค่ะ วันนี้น้องมางานในนี่ค่ะเอ่อ Gucci Vision Exhibition นะคะ ฟรีนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ว่าพี่จะไม่ไหวแล้ว ระวัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ตามมาให้กำลังใจพี่ฟรีนนะกันที่ Emsphere ค่ะ ก็คืออยู่ข้างหลังนี้เลย วันนี้น้องมางานในนี่ค่ะเอ่อ Gucci Vision Exhibition นะคะ ก็จริงๆ ตอนนี้หกโมงเช้าและหนึ่งอ่ะหนึ่งว่าหนึ่งมาถึงเช้าแล้วนะ แต่ด้วยความที่งานวันนี้ก็มีแบบมีศิลปินท่านอื่นมาเหมือนกัน เพราะงั้นอ่ะมันจะมีด้อมแบบอื่นๆมาก็ค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ขนาดแบบ หนึ่งเช้าแล้ว แต่ว่าเหมือนตอนนี้ก็อยู่แถวสามแถวสี่แล้วอะแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะได้เห็นฟรีนมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่างานอะมันเป็นงานปิดค่ะ เลยแบบแฟนคลับจะเข้าไปยืนตรงไหนได้ไหม อันเนี้ยไม่แน่ใจจริงๆ ถ้าเข้าไปไม่ได้เนี่ย เราอาจจะทำได้แค่แบบเห็นน้องเดินเข้าเดินออกแค่ข้างนอกอะเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ ก็ยังไงก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ตั้งใจมาให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันแล้วกันเนาะว่าจะได้เห็นฟรีนไหมนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายมาฝากกันค่ะ โอ๊ย ไม่เห็นเลย อาจจะได้แค่นี้ เราไม่ได้อะไรตรงนี้เลย ฟรีนสวยมาก โอ๊ย สวยมาก โอ๊ย ตายประตู ฟรีน สวยมาก พี่ทีต้องไปอยู่หลัง แม่เอสวยจังเลยค่ะ โอ้ตาย my god อ่ะอย่างนี้แล้วกัน ฟรีนต้องเห็นเรา หล่อมาก ฟรีนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ทำไมพี่จะไม่ไหวแล้ว ระวัง
A few moments later.
พี่ฟรีนเดินช้าๆหน่อย พี่ฟรีนเดินช้าๆเดินช้าๆหน่อย ไปแล้วเหรอ ฟรีนอยู่ไหนเอ่ย กลับดีๆ bye bye
กินอะไรมาพี่ต้น เอ้ย
พี่ต้นหล่อมาก เย
เค
้ โอเคค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับงานวันนี้เนาะ อันนี้แพทเพิ่งตามมาหลังเลิกงานนะคะ
อืม อืม อ่ะ
ก็ถือว่าแพทก็ยังมาทันเห็นฟรีนนะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นไปในคลิปเนาะ ก็คือเรารอเจอน้องแค่ได้แค่ตอนเข้างานที่ถ่ายได้เนาะ มันก็ไม่กี่วินาทีหรอก แต่ว่าก็ยังสามารถแบบเราก็ยังย้ายมูฟที่อะมารอส่งน้องกลับได้ค่ะ ซึ่งน้องก็เห็นแล้วแหละว่า
อืม
ว่าเรามานะคะ ก็ดีใจมากดีใจมากก็เอาจริงตอนแรกอะด้วยความที่มันหลายด้อมเนาะใจหนึ่งอะก็แบบ หรือจะไม่มาดีหรือยังไงดี เพราะว่า panic <laughs> ค่อนข้าง panic กับงานเอ่อ
ก็กลัวไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ได้กลัวไม่เห็นกลัวล้มเขาอะเขาอะ
อ๋อ
panic กับการล้ม เพราะว่า
งานก่อนหน้านี้อืม
ใช่แล้วในระหว่างการรอน้องอะ จริง ๆ มันมีเหตุการณ์ <laughs> เกิดขึ้นมากมาย ด้วยความที่มันหลายด้อมมันก็หลายปัญหาเนาะ ซึ่งจริง ๆ ตอนประตูเล่าให้ฟังเมาท์ให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกัน จริง ๆ ตอนประตูจะแบบยังไม่เปิดตอนแรกอะ เหมือนอยู่ๆอะคนเขาก็วิ่งกรูเข้าไป
อืม
พอคนเขาวิ่งกรูเข้าไปอะ นี่ก็แบบ นี่ก็เหมือนเดินไปตามใช่เปล่า แล้วสักพักอะคือมันเบียดกัน มันเบียดกัน แล้วเขารู้เลยว่าเขาแบบเขาไม่ไหวแล้ว คือเขาจะร้องไห้แล้วเขาตัวสั่นแล้วใจเขาวูบ
อืม
แล้วเขาแบบเขาหันไปบอกน้องพิมพ์ว่า พิมพี่พี่พี่ไม่ไหว ไม่ไหวอะ เออ คือเหมือนกลัวที่จะล้มอะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานการณ์นั้น
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเลย
อืม
ก็อย่างที่เห็นไปตอนเช้าเนาะ คือหนึ่งอะก็มาเช้ามากแล้วแหละ แต่ว่าคือแบบ คือเขาก็จองที่กันเยอะอะ เออ มันก็แบบ มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็เอาเท่าที่ได้
อืม
แต่ว่าก็ยังถ่ายมาฝากกันได้นะคะถึงมือจะสั่นนิดหน่อย
อืม
เพราะว่ากรี๊ดด้วย แล้วก็ตื่นเต้นด้วยแต่ก็โอเค
อืม
คือเราก็อยากแบบว่ามาเป็นกำลังใจเล็กๆในท่ามกลางด้อมที่แบบมากมายแหละ อยากให้เขาแบบอาจจะไม่เห็นแต่ว่าอย่างน้อยก็จะแบบมีได้ยินเสียงอะแน่นอน อืม เขาจะได้รู้ว่าแบบเออมีมีแฟนๆอยู่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยกรี๊ดให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนาะก็คิดแค่นั้นแหละ อืม แต่ว่าน่ารักฟรีน่ารักน่ารัก น้องก็ตอนส่งน้องก็หนึ่งอะถือยาดมอยู่ เพราะว่าหนึ่งจะเป็นลมจะไม่ไหวแล้ว เหมือนเขาก็แบบส่งหัวใจให้แล้วเขาก็ชี้ชี้ยาดมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม โอ้ยหายเหนื่อยแล้ว อืม นั่นแหละ แต่ก็จะดูยมๆหน่อยค่ะ เนาะ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ สั้นๆ
ค่ะ
เนาะ ก็เดี๋ยวเรารอเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย